วันนี้เราพบกันในเรื่องของผู้นำครับ ชาดาวินได้เคยกล่าวไว้นะครับว่า คนที่รอดคือคนที่ปรับตัวใช่ว่าจะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดคนที่รอดได้คือคนที่ปรับตัวได้ เป็นคำกล่าวที่อมตะครับ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน องค์กรที่สามารถรอดได้ที่สามารถประสบความสำเร็จได้ คือองค์กรที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์การเป็นผู้นำที่ดีต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงที่ยากที่สุดและง่ายที่สุด ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองผู้นำองค์กรก็ต้องปรับตัวแล้วการปรับตัวเองเป็นการที่ปรับตัวที่ดีที่สุดครับผู้นำยุคใหม่จะทำให้คนตามได้เราต้องนำตัวเองก่อน วันนี้ครับผู้นำหลายๆคน เชื่อว่าเป็นผู้นำทุกคนด้วยนะครับอยากให้คนตามเรา คนตามเราเนี่ยจะมีเหตุผลของคนตาม สังเกตไหมครับว่าบางครั้งเราทำงานเหนื่อยแทบตายไม่มีใครตามเรา เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ลองถามตัวเองข้อแรกก่อนนะครับว่าเราเอาจริงกับเรื่องนั้นไหมนี่ เราเอาจริงกับเรื่องนั้นไหม เราทุ่มเทกับเรื่องนั้นหรือยัง ผมยกตัวอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือเลโอนาร์โดเมสซี่ซึ่งเป็นนักฟุตบอลอันดับ1อันดับ2ของโลกสลับกันไปสลับกันมาสองคนนี้บางท่านอาจจะมองว่าเป็นพรสวรรค์ แต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากพรแสวงและเป็นพรแสวงส่วนใหญ่ด้วย เขาเอาจริงเขาทุ่มเทเขามีวินัยตารางเวลาชีวิตเขามีครับตื่นนอนมาตื่นเช้ากี่โมงต้องออกกำลังกายยังไง อาหารที่กินคอเลสเตอรอลเท่าไหร่เขาอาจจะเหมือนหุ่นยนต์ไกลๆนะครับ แต่เขาเอาจริงครับเขาถึงเป็นแชมป์โลกไงครับ มืออาชีพที่เป็นแชมป์โลกต้องเอาจริง ท่านเอาจริงกับตัวเองหรือยังถ้าท่านต้องการจะให้คนตามของท่าน ข้อที่1เอาจริงเสร็จข้อที่2ท่านเก่งจริงไหม นี่เป็นคำถามว่า เก่งเรื่องอะไรล่ะ เก่งเรื่องที่หัวใจท่านเรียกร้องไงครับเก่งเรื่องที่เป็นประโยชน์กับผู้คนบางทีเราอาจจะชอบเรื่องที่เรารัก แต่มันไม่ตอบโจทย์กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก เก่งจริงแต่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง คนก็ไม่อยากเอาตามนะครับ การเก่งจริงมันจะทำให้เราชำนาญจริง เก่งจริงก็เกิดจากการลองผิด ผิดผิดแล้วค่อยถูก พอทำผิดผิดทีนี้จะถูกมากขึ้นถูกมากขึ้นกลายเป็นลองถูกลองถูก วันนี้นะครับถ้าเราเอาจริงในข้อ1เราเก่งจริงในเรื่องนั้นในข้อ2เรามีความชัดเจนกับเป้าหมายและมีความสม่ำเสมอในข้อที่3ท่านก็จะกลายเป็นผู้นำ ที่มีคนอื่นตาม ท่านครับ มีไม่กี่เรื่อง ที่เหมาะกับเราในโลกนี้มีไม่กี่เรื่องที่เราสามารถทำให้คนตามเราได้ ขอให้เป็นเรื่องที่เรารู้จริงครับขอให้รู้เถอะครับขอให้เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องนั้น ก็จะมีคนตามท่านเองครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมฟังสัมภาษณ์ของนักดำน้ำชาวอังกฤษคนหนึ่ง ที่รักการดำน้ำมาทั้งชีวิตดำน้ำในที่มืดดำน้ำในที่แคบมาหลายที่ในโลก เขาถามตัวเองตลอดเวลาว่าเขาดำน้ำมาเพื่ออะไร แต่วันที่เขาได้มาช่วยหมูป่าที่ติดที่ถ้ำที่จังหวัดเชียงราย นั่นแหละครับเขาตอบตัวเองได้ทันทีว่าสิ่งที่เขาฝึกดำน้ำมาทั้งชีวิตเพื่อตอบโจทย์ในวันนี้เพื่อช่วยชีวิตเด็กๆเหล่านั้น ท่านครับ ในโลกนี้มีไม่กี่คนที่เก่งจริง เราตามหาเขาครับเราตามหาเขาเพราะเขามีความเป็นมืออาชีพที่ฝึกปรืออย่างสม่ำเสมอ วันนี้ผมถามท่านกลับครับ ท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างรุนแรงหรือยัง เพื่อที่จะกลายเป็นผู้นำที่เก่งจริง เอาจริงในเรื่องที่ท่านรัก ทำแบบคนที่หิวกระหายตลอดเวลาทำแบบคนที่โง่ตลอดเวลา แล้วท่านจะค้นพบอะไรบางอย่างที่เป็นศักยภาพในตัวท่าน ผมเชื่อว่าท่านทำได้ วันนี้พบกันแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ